بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ครับขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ ที่ยังให้ผมและพี่น้องทุกท่านนั้นพี่น้องที่รับฟังรายการทุกท่านนั้น ยังได้มีชีวิตในเดือนรอมฎอนอันประเสริฐ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับพี่น้องครับขณะนี้เนี่ยเราก็ อยู่ใน ช่วงครึ่งหลังของเดือนรอมฎอนแล้วนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีครับว่า ในช่วง10คืนสุดท้ายเนี่ยนะครับ จะเป็น ช่วงที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ มีความ ขยันนะครับมีความ มานะอุตสาหะอย่างมากในการที่จะทำอิบาดะห์อย่างเข้มข้นขึ้นนะครับ ในรายการวันนี้นะครับก็อยากจะได้ พูดคุยกับพี่น้องในอีกหนึ่งอิบาดะห์ครับที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ให้ความสำคัญอย่างมากในช่วง10คืนสุดท้ายนะครับ ก็คือการ อิอติกาฟนะครับอิบาดะห์นั้นคือการอิอติกาฟนั่นเอง ประเด็นแรกอยากจะนำเสนอพี่น้องถึงว่า อะไรคือคำจำกัดความของคำว่าอิอติกาฟนะครับ คำจำกัดความของคำว่าอิอติกาฟเนี่ยครับใน หลักภาษาเนี่ยหมายถึงว่าการที่เรานั้น กักตัวเรานะครับ กักตัวเรานะครับ ส่วนคำจำกัดความของคำว่าอิอติกาฟนะครับ ใน ทาง ศาสนาบัญญัติในทางศาสนาของเราเนี่ยนะครับก็หมายถึงการที่ คนที่เป็นมุสลิมที่สามารถแยกแยะได้นะครับ ในการที่เขาเนี่ยเอาตัวเขานั้นไป พำนักอยู่ที่มัสยิดนะครับ เพื่อเป็นการเชื่อฟังต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นครับ ใน คำจำกัดความความอิอติกาฟในศาสนาเราเนี่ยก็หมายถึงว่าการที่เรานั้นนะครับ เอาตัวเราเนี่ยไปพำนักอยู่ที่มัสยิดนะครับ เพื่อเป็นการอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ดังนั้นการอิอติกาฟใน ศาสนาของเราเนี่ยนะครับฮุกกลมของมันเนี่ยก็คือการ กระทำที่เป็นซุนนะห์เป็นอย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเป็นการกระทำที่ ใกล้ชิดกับเป็นการกระทำที่เราทำนั้นเพื่อแสวงความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ตรงนี้เองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในอายะกุรอานว่า อันตะฮิรบัยติยะลิตตออิฟีนวัลอากิฟีนวะรุกะอิสสุญูดนะครับ อัลลอฮฺได้สั่งว่า และเจ้าทั้งสองนะครับจงทำความสะอาดบ้านของข้า เพื่อบรรดาผู้ที่ทำการตะวาฟ และบรรดาผู้ที่ทำการเอติกาฟและบรรดาผู้ที่ทำการซูญูดและทำการรุกัวนะครับ อายะนี้เป็นอายะที่บ่งบอกถึงว่าการอิอ์ติกาฟนั้น มีบัญญัติ ในศาสนาของเราและเช่นเดียวกันนะครับ อายะนี้ก็ยังบอกว่าการอิอ์ติกาฟนั้นก็มีบัญญัติใน กลุ่มชนก่อนหน้าเราเช่นกันนะครับ และอีกอายะหนึ่งที่พระองค์ได้ตรัส ถึงว่าการอิอ์ติกาฟนั้นได้ถูกบัญญัติในศาสนาก็พระองค์ได้ตรัสในอายะกุรอานที่ว่า วะลาตุบาชิรูฮุนนะวะอันตุมอากิฟูนะฟิลมัสยิดนะครับ พระตรัสว่าและพวกเจ้าอย่าได้ร่วมหลับนอนกับพวกนางหมายถึงบรรดาภรรยานะครับ ในขณะที่พวกเจ้านั้นทำการอิอ์ติกาฟในมัสยิด ส่วน จากหะดีษนะครับมีรายงานจากหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาครับว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับท่านทำงานอิอ์ติกาฟ ในช่วง10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนะครับ จนกระทั่งท่านนั้นได้จากโลกดุนยาไป และบรรดา ปวงปราชญ์นะครับ มีมติเอกฉันท์ว่าการอิอ์ติกาฟนั้น เป็นบัญญัติที่มีขึ้นนะครับในศาสนาของเรา และมันก็เป็นซุนนะห์นะครับเป็นแบบอย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ดังนั้นปราชญ์ เห็นตรงกันว่าการอิอ์ติกาฟนั้นไม่ได้จำเป็นนะครับ นอกจากคนที่ทำการ บนบาน กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า เขาจะทำการอิอ์ติกาฟถ้าเกิดเขาได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามตามที่เขาต้องการตามที่เขามีความปรารถนานะครับ ก็จากที่นำเสนอพี่น้องไปนะครับก็เป็นการยืนยันว่าการอิอ์ติกาฟนั้นได้มี บัญญัติขึ้นในศาสนาของเรานะครับ ทั้งในกุรอานทั้งในหะดีษแล้วก็ในมติแห่งบรรดานักวิชาการนะครับ ประเด็นต่อมาครับพี่น้อง ก็จะมา ดูว่า แล้วอะไรคือ เงื่อนไข ที่จะทำให้การอิอ์ติกาฟของเรานั้นถูกต้องนะครับ เงื่อนไขข้อแรกครับพี่น้องการที่ทำให้อิอ์ติกาฟที่ถูกต้องของเรานั้นถูกต้องนั้น คนที่ทำการอิอ์ติกาฟนั้นต้องเป็นคนที่เป็นมุสลิมนะครับมีสติสัมปชัญญะแล้วก็สามารถแยกแยะออกได้นะครับ จากเงื่อนไขข้อนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นการบอกเราว่า ดังนั้นการอิอ์ติกาฟนะครับของคนที่ไม่ใช่มุสลิมนะครับ และคนที่เป็นคนบ้า และเด็กที่ยังไม่สามารถแยกแยะออกได้เนี่ย การอิอ์ติกาฟนั้นก็ จะไม่ถูกต้องนะครับ ส่วน การบรรลุศาสนภาวะเอ่ยแล้วก็การเป็นผู้ชายเอ่ยนะครับ สองเงื่อนไขนี้นะครับไม่ใช่เงื่อนไข ที่ จะทำให้การอิอ์ติกาฟนั้นถูกต้อง หมายความว่าการอิอ์ติกาฟนั้นนะครับ คนที่เป็นผู้หญิงก็ทำได้ คนที่เป็นเด็ก ที่ยังไม่บรรลุศาสนภาวะแต่สามารถแยกแยะ ออกได้ว่าอะไรดีไม่ดี ก็ทำการอิอ์ติกาฟได้นะครับ เงื่อนไขข้อที่2ของการอิอ์ติกาฟครับก็คือ การที่เรานั้นจะต้องมีเจตนานะครับ ดังที่หะดีษท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนามัลอามาลุบินนิยาตใช่ไหมครับการงานทุกอย่างท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าการงานทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับเจตนานะครับ ดังนั้นจำเป็นสำหรับคนที่จะทำการอิอ์ติกาฟนะครับต้องตั้งเจตนาในการอิอ์ติกาฟเพื่อที่จะเป็นการ ใกล้ชิดและเป็นการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เงื่อนไขข้อที่3ครับ การอิอ์ติกาฟนั้นจะต้อง กระทำที่มัสยิดนะครับ เพราะในอายะกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าวะอันตุมอากิฟูนะฟิลมัซาญิด ในขณะที่พวกเจ้านั้นทำการอิอ์ติกาฟอยู่ในมัสยิดนะครับ แล้วก็ ในหะดีษนะครับจากการกระทำท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทำการอิอ์ติกาฟในมัสยิดนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีซอฮาบะห์คนใดรายงานว่าท่านนบีนั้นเคยทำการอิอ์ติกาฟในสถานที่อื่นนอกจากมัสยิด เงื่อนไขข้อที่4ครับพี่น้อง และมัสยิดที่เราจะทำการอิอ์ติกาฟนั้น ก็จำเป็นจะต้องเป็นมัสยิดที่มีการละหมาดญะมาอะห์เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่า หากเราไป ทำการอิอ์ติกาฟในมัสยิดที่ไม่ได้มีการละหมาดญะมาอะห์เนี่ย มันก็จะทำให้การละหมาด มันจะทำให้การอิอ์ติกาฟของเรานั้นบกพร่องเพราะว่า ใครก็ตามที่เขาจำเป็นจะต้องละหมาดญะมาอะห์ใช่ไหมครับแล้วเขาไปทำการอิอ์ติกาฟ โดยที่เขานั้นเนี่ย ไปทำการอิอ์ติกาฟในมัสยิดที่ไม่มีการละหมาดญะมาอะห์เกิดขึ้น ดังนั้นการอิอ์ติกาฟของเขาเนี่ยมันก็ทำให้ วาญิบที่เขาจะเป็นต้องละหมาดญะมาอะห์นั้นบกพร่องเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องออก จากมัสยิดทุกๆเวลาละหมาดเพื่อไปทำการละหมาด มัสยิดที่มีญะมาอะห์เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเขา ออก จากมัสยิดทุกๆเวลาละหมาดเนี่ย ไอ้การทำดังกล่าวเนี่ยมันก็ ขัดกับ จุดประสงค์ของการอิอ์ติกาฟใช่ไหมครับ เพราะการอิอ์ติกาฟนั้นคือการพำนักอยู่ในมัสยิดนะครับ แล้วก็ อนุญาตนะครับให้ผู้หญิง ทำการอิอ์ติกาฟ ในมัสยิดนะครับถึงแม้ว่ามัสยิดนั้นเนี่ยจะไม่มีการละหมาดญะมาอะห์ก็ตามนะครับ แต่ก็ ต้องว่าการที่นางไปอิอ์ติกาฟนั้นจะต้องไม่เป็นฟิตนะห์นะครับเพราะหากว่าการที่นางออกไปอิอ์ติกาฟในมัสยิดนั้นแล้วมันเป็นฟิตนะห์นะครับ การกระทำดังกล่าวนั้นก็เป็นที่ถูกต้องห้ามสำหรับนางนะครับ แล้วก็สมควรอย่างยิ่งนะครับในการที่ เราจะไปทำการอิอ์ติกาฟในมัสยิดเนี่ยสมควรอย่างที่มัสยิดนั้นจะต้องมีละหมาดจุมอะห์นะครับ แต่ว่าไอ้การละหมาดจุมอะห์ตัวนี้นะครับไม่ใช่เงื่อนไขนะครับเงื่อนไขก็คือให้อิอ์ติกาฟในมัสยิดที่มีการละหมาดญะมาอะห์แต่ที่ดีด้วยก็คือให้เลือกที่มัสยิดให้เลือกมัสยิดที่ทั้งมีละหมาดญะมาอะห์และละหมาดจุมอะห์นะครับ เงื่อนไข ข้อสุดท้ายครับ จะต้อง ปราศจากนะครับ หะดัษใหญ่นะครับ นั่นก็คือใครที่มีหะดัษใหญ่เนี่ยการอิอ์ติกาฟของเขานั้นก็ไม่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็น มีประจำเดือนสำหรับผู้หญิงมีเลือดหลังคลอดบุตรสำหรับผู้หญิงแล้วก็มีจุนุบสำหรับผู้ชายนะครับ เพราะว่า สภาพดังกล่าวนี้เป็นสภาพที่ไม่อนุญาตให้พำนักอยู่ในมัสยิดนะครับ ส่วนการถือศีลอดนะครับ ไม่ใช่เงื่อนไขในการอิอ์ติกาฟนะครับ เพราะว่ามีรายงานในหะดีษครับว่าท่านอิบนุอุมัรเนี่ย รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เล่าว่าท่านนบีอันอุมัรเนี่ยรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวท่านรอซูลว่า ท่านรอซูล ฉันเนี่ยเคย บนบานในยุคยาฮิลีว่าในยุคยาฮิลียะห์ว่าฉันเนี่ยจะทำการอิอ์ติกาฟหนึ่งคืนในมัสยิดฮารอม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวท่านอุมัรว่า จงไปรักษาสัญญาของท่านนะครับ ซึ่ง หากการ ถือศีลอดเป็นเงื่อนไขในของการอิอ์ติกาฟใช่ไหมครับ ท่านนบีก็ต้องไม่อนุญาตให้ท่านอุมัรนั้น ทำการอิอ์ติกาฟแค่ในยาม กลางคืนอย่างเดียวใช่ไหมครับ เพราะแน่นอนว่ากลางคืนเราไม่ได้ถือศีลอดอยู่แล้ว ดังนั้นครับจากหะดีษนี้เนี่ย ก็บอกให้เรารู้ว่าการอิอ์ติกาฟ กับการถือศีลอดนั้นเป็นสองอิบาดะห์ที่แยกออกจากกันนะครับไม่ใช่เงื่อนไขหนึ่งสำหรับกันและกันนะครับ ประเด็นต่อมาครับพี่น้องเราก็จะมาดูว่า ระยะเวลาแค่ไหน มากแค่ไหนน้อยแค่ไหน ถึงจะเรียกอิอ์ติกาฟและทำการอิอ์ติกาฟตอนไหนดีที่สุดนะครับ ในเรื่องของ ระยะเวลานะครับในการอิอ์ติกาฟนะครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าการพำนักอยู่ในมัสยิดเนี่ยนะครับ ระยะเวลาหนึ่งเนี่ย มันเป็น รุกลของการอิอ์ติกาฟนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่บอกว่าไปอิอ์ติกาฟแต่ไม่ได้มีการพำนักอยู่ในมัสยิดเลยนะครับการอิอ์ติกาฟของเขานั้นไม่ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ แต่ เราก็จะมาดูว่าแล้ว ต้องระยะเวลาน้อยแค่ไหนถึงจะเรียกว่าอิอ์ติกาฟนะครับ ตอนนี้เนี่ยนักวิชาการได้มี ความเห็นที่ ต่างกันออกไปนะครับ ซึ่ง ที่ถูกอินชาอัลลอฮ์นะครับก็คือ ระยะเวลาน้อยสุดของการอิอ์ติกาฟเนี่ยบรรดานักวิชาการบอกว่าไม่ได้มี ขอบเวลาตายตัวนะครับว่าน้อยสุด ต้องแค่ไหนถึงจะเรียกว่าการอิอ์ติกาฟนะครับ ซึ่ง จากตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เราเข้าใจได้ว่า ดังนั้นการที่เราพำนักอยู่ในมัสยิดช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย จะเป็นครึ่งชั่วโมงจะเป็น1ชั่วโมง ดังกล่าวนี้ก็เรียกว่าเป็นการอิอ์ติกาฟได้เหมือนกันนะครับ หรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้คือ10นาที15นาทีก็เป็นการอิอ์ติกาฟได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ที่สมควรอย่างยิ่งนะครับ สมควรที่ว่าและเวลาน้อยสุดที่สมควรที่จะปฏิบัติก็คือ1วันกับ1คืนนะครับน้อยสุดในการที่ ดีที่สุดในการที่เราจะทำการอิอ์ติกาฟในช่วงเวลาสั้นๆก็คือ1วันกับ1คืนนะครับ เพราะว่า ไม่มีรายงานนะครับไม่ได้มีรายงานจากไม่มีซอฮาบะห์คนใดรายงานจากท่านนบีว่าท่านนบีนั้นทำการอิอ์ติกาฟน้อยกว่า1วัน1คืนนะครับ และเช่นเดียวกันนะครับ ระยะเวลา มากของการอิอ์ติกาฟหมายความว่า และต้องใช้เวลามากแค่ไหนถึงจะเรียกว่าอิอ์ติกาฟตอนนี้นักวิชาการก็บอกว่าก็ไม่ได้มีขอบตายตัวเหมือนกันนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ แล้ว การอิอ์ติกาฟช่วงไหนนะครับดีที่สุด แน่นอนครับ การอิอ์ติกาฟในช่วง10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับได้กับหะดีษของอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับ ที่นางได้เล่าว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเนี่ย ได้ทำการอิอ์ติกาฟใน10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนจนกระทั่งท่านนั้นได้จากโลกดุนยาไปนะครับ แต่นะครับหากเราจะทำการอิอ์ติกาฟ นอกเดือนรอมฎอนล่ะ นอก10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนล่ะก็เป็นที่อนุญาตให้ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เราก็จะ มาพูดกันว่าแล้วใครก็ตามที่เขามีความต้องการที่จะทำการอิอ์ติกาฟใน10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน จะเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ การอิอ์ติกาฟใน10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ เวลาละหมาด ซุบฮีนะครับของวันที่21ของเดือนรอมฎอนนะครับ เมื่อ ได้เวลาละหมาดซุบฮีของวันที่21ของรอมฎอนนะครับใครก็ตามที่ตั้งใจจะทำการอิอ์ติกาฟ10คืนสุดท้ายก็ให้เขานั้นทำการตั้งเจตนาแล้วก็ไปพำนักอยู่ในมัสยิดได้เลยนะครับ จนกระทั่งนะครับจนกระทั่งดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ของวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนะครับ และประเด็นต่อมาครับพี่น้อง สิ่งที่ชอบให้กระทำนะครับ สำหรับผู้ที่ทำการอิอ์ติกาฟนะครับ แน่นอนครับว่าการอิอ์ติกาฟเนี่ยนะครับ เป็นอิบาดะห์หนึ่ง ที่ ให้เรานั้นเนี่ย การแน่นอนครับว่าการอิอ์ติกาฟเนี่ย เป็นอิบาดะห์ ที่ให้เรานั้นเนี่ยนะครับ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับโลกดุนยานะครับเพื่อที่จะทำให้เรานั้นเนี่ย ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการที่เรานั้น ตัดเรื่อง ดุนยานะครับเพื่อให้เรานั้นมุ่งหน้าต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นครับก็ชอบ ให้บรรดาผู้ที่ทำการอิอ์ติกาฟนะครับจะทำให้ทำการอิบาดะห์อย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดนะครับการซิกรุลลอฮ์การขอดุอา การอ่านกุรอานนะครับการขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการกล่าวอิสติฆฟาร์นะครับ หรือ ทุกๆอิบาดะห์ที่เป็นการเชื่อฟังและเป็นการใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราสามารถทำได้ที่มันในมัสยิดนะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูว่า และ อะไรบ้างที่เป็นสิ่งอนุญาตให้สำหรับผู้ที่ทำการอิอ์ติกาฟนั้นปฏิบัติได้ขณะที่เขานั้นอยู่ในมัสยิดเขานั้นทำการอิอ์ติกาฟนะครับ เป็นที่อนุญาตนะครับสำหรับคนที่ทำการอิอ์ติกาฟเนี่ยในการที่เขานั้นจะออกนอกมัสยิดนะครับด้วยกับสิ่งที่จำเป็นนะครับด้วยความจำเป็น เช่นการออกนอกมัสยิดเพื่อไปกินไปดื่มนะครับ หากว่าไม่ได้มีใครจัดเตรียมอาหารให้กับเขานะครับ และเช่นเดียวกันอนุญาตให้ออกนอกมัสยิดนะครับเพื่อไปทำการ ทำธุระส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นธุระหนักธุระเบานะครับแล้วก็อนุญาตให้ ออกนอกมัสยิดเพื่อทำการอาบน้ำละหมาดเอ่ยเพื่อไปทำการอาบน้ำญะนาบะห์เอ่ยนะครับสิ่งต่างๆที่เป็นอนุญาตให้ผู้ที่ทำการอิอ์ติกาฟนั้นกระทำได้โดยการ ออกจากมัสยิดเพื่อไปทำสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็เป็นที่อนุญาตนะครับให้สำหรับคนที่ทำการอิอ์ติกาฟนั้น จะมีการสนทนากับ ผู้คนนะครับในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ ตัวอย่างเช่นมีการถามสารทุกข์สุขดิบกันมีการถามไถ่ซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้นะครับส่วน การพูดคุยในสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์หรือสิ่งที่ไม่มีความจำเป็นนะครับไอ้การกระทำดังกล่าวนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค้านกับจุดประสงค์ของการอิอ์ติกาฟที่ ศาสนาได้บัญญัติขึ้นมานะครับ และเช่นเดียวกันครับ อนุญาตให้คนที่ทำการอิอ์ติกาฟเนี่ยที่การอนุญาตให้เขานั้นเนี่ยจะทำการ เยี่ยมเยียนครอบครัวของเขาเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องของเขาแล้วก็พูดคุยกันช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็อนุญาตให้ ออกจากมัสยิดเพื่อไปเยี่ยมเยียนพี่น้องได้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยมีหะดีษจากหญิงซอฟียะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับนางได้เล่าว่า ครั้งหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ทำการอิอติกาฟนะครับอยู่ ได้ทำการอิอติกาฟนะครับ แล้วนางเนี่ยก็ได้ไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในยามค่ำคืน แล้วก็นางก็ได้ทำการสนทนากับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลังจากนั้นเนี่ยนางก็ ลุกขึ้นเพื่อที่จะกลับบ้านนะครับและท่านนบีเนี่ย ก็จะลุกขึ้นพร้อมกับนางนะครับ ความหมายของหะดีษที่ว่าท่านนบีได้ลุกขึ้นพร้อมกับนางเนี่ยก็คือท่านนบีเนี่ยก็ได้ลุกไปส่งนางที่บ้านนะครับ ดังนั้นครับก็เป็นที่อนุญาตนะครับสำหรับคนที่ทำการอิอติกาฟนะครับในการที่จะทำการกินการดื่มการนอนในมัสยิดนะครับ แต่ ทั้งหมดทั้งมวลต่างๆเหล่านี้ก็ต้อง รักษานะครับ ความสะอาดของ ตัวมัสยิดนะครับเพราะว่า มันเป็นบ้านของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นที่ที่เราทำการอิบาดะห์นะครับดังนั้นสิ่งใดก็ตามที่เรา กระทำนั้นก็เราก็ต้องรักษาไว้ซึ่งความสะอาดนะครับ และ อินชาอัลลอฮ์ครับประเด็นสุดท้ายที่เกี่ยวกับเรื่องการอิอติกาฟนะครับ สิ่งใดบ้างนะครับที่จะทำให้การอิอติกาฟของเรานั้น ใช้ไม่ได้นะครับ มีอยู่ด้วยกันประมาณ4ข้อนะครับพี่น้องข้อแรกเนี่ยก็คือ การออกจากมัสยิดนะครับ โดยไม่มีความจำเป็นนะครับ การตั้งใจจะออกมัสยิดโดยไม่มีความจำเป็นถึงแม้ว่าจะออกไปเพียงระยะเวลาสั้นๆก็ตามนะครับ เพราะว่าด้วยกับ หะดีษของหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับ นางได้กล่าวว่า นางนั้นเนี่ย จะไม่ทำการ เข้าบ้านหากไม่มีความจำเป็น ในขณะที่นางนั้นทำการอิอติกาฟอยู่นะครับ เพราะว่าการที่เราออก จากมัสยิดนะครับ ไป ที่อื่น โดยที่ไม่มีความจำเป็นนะครับ การนี้มันเป็นการทำให้ หากว่าเรานั้นไม่ได้พำนักอยู่ในมัสยิดดังนั้นการถ้าเกิดเราไม่ได้พำนักอยู่ในมัสยิดเนี่ย มันก็ทำให้รุกลของการอิอติกาฟนั้น ขาดไปนะครับ ข้อที่2ครับ การ ร่วมหลับนอนระหว่างสามีภรรยานะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตอนกลางคืนและเป็นนอกมัสยิดก็ตามนะครับ เพราะว่าอายะกุรอานที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ว่าวะลาตุบาชิรูฮุนนะวะอันตุมอากิฟูนะฟิลมัสยิดนะครับ และพวกท่านอย่าได้ ร่วมหลับนอนนะครับกับบรรดาภรรยาของพวกท่านนะครับ ในขณะที่พวกท่านนั้นอยู่ในมัสยิด ดังนั้นไอ้คำว่า ร่วมหลับนอนตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็รวมไปถึงว่าการที่ ทำให้มีการหลั่งเกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะไม่มีการร่วมหลับนอนถึงแม้ว่าจะเป็นการ ทำให้เกิดการหลั่งด้วยกับวิธีอื่นวิธีใดก็ตามโดยที่ไม่ใช่มีการร่วมหลับนอนนะครับ ข้อที่3ครับ การที่เป็นบ้าเกิดขึ้นนะครับ หมายถึงว่า หากคนที่ทำการอิอ์ติกาฟอยู่นะครับ ในขณะที่อิอ์ติกาฟเนี่ยเขาได้เกิดภาวะอาการที่ สติปัญญาไม่อยู่กับเนื้อกับตัว อาจจะเป็น บ้าหรือเกิดเมาเกิดขึ้นชั่วขณะนะครับ ดังกล่าวนี้เนี่ยการที่เขาอยู่ในภาวะดังกล่าวนี้เนี่ยทำให้การอิอ์ติกาฟของเขานั้นไม่ถูกต้องนะครับ และ4ครับ การที่ ผู้หญิงนั้นมีประจำเดือนนะครับหรือมีเลือดหลังคลอดบุตรนะครับ สองสภาพนี้ก็คือสภาพที่ ทำให้การอิอ์ติกาฟของพวกนางนั้นใช้ไม่ได้นะครับ และข้อสุดท้ายครับการที่ เรานั้น ตกมุรตัดนะครับหมายถึงว่าการที่เรานั้นเนี่ย หมดสภาพการเป็นมุสลิมในขณะที่ทำการอิอ์ติกาฟอยู่นะครับ เพราะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า หาก มีการตั้งภาคีเกิดขึ้น นะครับ การงานทั้งหมดนั้นก็จะสูญเปล่าไป ก็ วันนี้ได้นำเสนอพี่น้องไปนะครับถึง พื้นฐานของการอิอ์ติกาฟนะครับ อยากให้พี่น้องได้นำไป ปรับใช้นะครับ ในอิบาดะห์ของเราเพื่อที่จะทำให้อิบาดะห์ของเรานั้น ครบถ้วนสมบูรณ์และเป็นที่ตอบรับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์